สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีอีกแล้วนะคะ วันนี้มีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันนะคะ วันนี้เป็นเซตไม้มีชื่อนะคะ ก็จะอยู่ที่เซตละ 5 ต้นเช่นเดิมนะคะ ราคา 220 บาทนะคะ ส่งฟรีให้เลยนะคะ ใครสนใจชุดไหนก็จดไว้ได้เลยนะคะ วันนี้มีประมาณ 8 ชุดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปจะมีลูกไม้มาอยู่ชุดหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ก็เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ ใครสนใจก็โทรมาที่เบอร์ 0642824363 นะคะ ไม้วันนี้จะอยู่ในกระถาง 4 นิ้วทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนใหญ่รากทะลุหมดแล้วนะคะ แต่บางต้นอาจจะไม่ได้ยกให้ดูต้องขออภัยด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นชุดแรกนะคะ ชุดที่ 1 ค่ะ ให้ดูภาพรวมก่อน ฟอร์มประมาณนี้นะคะ ชุดที่ 1 ก็จะประกอบไปด้วยอินทรรังสรรค์นะคะ 1 ต้นหน้าเงาๆมาเลยนะคะ นี่แล้วก็จะมีสาวโพธารามนะคะ สาวโพธารามเดี๋ยวจะพาไปดูต้นแม่ท้ายคลิปแล้วกันนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวดูอีกทีนะคะ อาจจะเอามาขึ้นไว้ให้ต้นคลิปนะคะ สาวโพธารามจะเป็นไม้ที่กัดขาวนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมี ตัวนี้เป็นหงหยกนะคะ หงหยกนี่ค่ะ 1 ต้นนะคะ หงหยก นี่ เดี๋ยวเอามาขึ้นไว้ต้นคลิปก็ได้ค่ะ พวกต้นแม่ที่มีนะคะ ว่าโตแล้วจะประมาณไหนแต่หลายคนน่าจะเคยเห็นแล้วนะคะ ถ้าเป็นลูกค้าเก่า อันนี้จะเป็นสีปาดนะคะ สีปาด1ต้นนะคะโตจะกัดชมพูนะคะ ทรงใบจะเป็นทรงใบยาวแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีบอนเก่า1ต้นนะคะ บอนเก่าสีแดงค่ะนี่ แดงเม็ดขาวนะคะ ก้านดำแดงนะคะ สวยเลย อันนี้อยู่ในเซตที่1ค่ะ ต่อไปเป็นชุดที่2นะคะ ชุดที่2ก็จะประกอบไปด้วยลูกไม้นะคะ นี่ลูกไม้สวยนะคะ ตัวนี้เม็ดออกชมพูขาวนะคะ นี่หูใบมันจะด่างๆนิดนึงเปิดๆค่ะ เขาเรียกเปิดๆแบบนี้นะคะ มีเม็ดสวยมาก อันนี้มันจะมีแม่สวยนะคะนี่ แล้วก็จะมีเจ้าจักรพรรดิตัวนี้เป็นเจ้าจักรพรรดิตัวเก่านะคะกาสีมาแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้ฉลอ ลืมไปแล้วนะคะ ลืมชื่ออ๋อมรกตสยามค่ะ มรกตสยาม1ต้นนะคะ สวยเลย เปิดๆนะคะ มันจะเปิดๆเม็ดแดง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นมหาราชา1ต้นนะคะ แล้วก็มี เทพอัสดงค่ะ เส้นใบดำพื้นใบออกเขียวกำมะหยี่นะคะ ชื่อว่าเทพอัสดงนะคะ ตัวนี้เซตที่2ค่ะ ต่อไปชุดที่3นะคะ ชุดที่3นี่ มีลูกไม้นะคะ สวยมากเลย1ต้นนะคะ เป็นลูกไม้ อันนี้เป็นไม้ผ่านะคะ นี่แม่เดียวกับต้นเซตที่2นะคะ เหมือนกันเลยนะคะ เม็ดขาวออกชมพู หูใบเปิดๆเขียวด่างนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีกำแพงแสน1ต้นค่ะ กำแพงแสนก้านก็แดงนะคะ นี่ค่ะแล้วก็จะมีหยดเลือดนางพิมพ์นะคะหนึ่งต้นนี่ค่ะ หยดเลือดนางพิมพ์ใบมันจะคล้ายหูกระต่ายนะคะสวยดีนะคะ แล้วก็มีพญาพันวังนะคะหนึ่งต้นกัดสีมาบ้างแล้วนะคะ นี่ แล้วก็ตัวนี้เป็นลูกไม้ค่ะลูกไม้ ออกสีม่วงนะคะ เปิดด่างมาแล้วด้วยนะคะ นี่ หัวใบก็ด่างนะคะแต่ว่ามีใบนี้ใบล่างมันจะมีตำหนิเนี่ยค่ะขอบใบมันไหม้แดดนิดนึงนะคะ นี่ สวยเลยนะคะอันนี้อยู่ในเซตที่3ค่ะต่อไปชุดที่4นะคะ นี่ ประมาณนี้นะคะภาพรวม มีมรกตสยามหนึ่งต้นนะคะสวยเลยนะคะตัวนี้ มรกตสยามนี่ค่ะ หนึ่งต้นรากทะลุหมดแล้วนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้จะเป็นหงหยกนะคะหนึ่งต้นนี่ค่ะหงหยกสีแดงๆนะคะโตคือแดงสวยมากนะคะแล้วก็จะมีดาวเพียงดินนะคะดาวเพียงดินเป็นบอนเก่านะคะโตมันจะเป็นพื้นออกสีเขาเรียกอะไรแดงละเลื่อมาอีกนะคะตอนนี้มันยังพื้นเขียวอยู่นะคะนี่แล้วก็จะมีตะละแม่จันทาหนึ่งต้นค่ะนี่ แล้วก็จะมีสีบุรีรัมย์ค่ะอันนี้ทรงใบสวยนะคะทรงใบจะเป็นเอกลักษณ์นะคะสีบุรีรัมย์ปลายใบแหลมนะคะเดี๋ยวจะกัดลายมาด้วยอันนี้อยู่เซตที่4ค่ะต่อไปนะคะชุดนี้ชุดที่5นะคะชุดที่5ชุดที่5ก็จะมีนี่เลยนะคะแววมายุรานะคะเดี๋ยวจะกัดชมพูตัวนี้เป็นบอนกัดสีนะคะเป็นบอนเก่ากัดสีมันจะกัดชมพูนะคะสวยมาก นะคะชมพูเปิดเขียวนะคะในหนึ่งใบตัวนี้เป็นบอนกัดสีเช่นเดียวกันชื่อว่าม่านนางพิมพ์นะคะกัดชมพูตัวนี้กัดมาบ้างแล้วนะคะเขาจะกัดได้จนเต็มใบเลยนะคะม่านนางพิมพ์ ตัวนี้เป็นขุนไก่นะคะ ขุนไก่ป้ายเขียวนะคะถ้าเขาไม่ป้ายอุ้ยขออภัยนะคะ กล้องหลุดมือนะคะ นี่ค่ะถ้าเขาป้ายเขียวก็จะเรียกว่าขุนไก่ถ้าไม่ป้าย เลยจะเรียกว่านกสุดแสวงนะคะอันนี้เป็นขุนไก่ค่ะยังติดป้ายอยู่นะคะแล้วก็จะมีกระแจจันนะคะหนึ่งต้นกระแจจันก็เป็นไม้ที่ใบใหญ่สวยนะคะตอนโตแล้วก็กัดเม็ดแดงๆเม็ดใหญ่ค่ะ อันนี้หงโยกอีกหนึ่งต้นนะคะหงโยก นี่หงโยกสีแดงนะคะ กระถาง4 นิ้วหมดเลยนะคะอันนี้เซตที่5ค่ะ บางทีหนูถ่ายมุมใกล้ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะอยากให้เห็นลายชัดๆนะคะเดี๋ยวจะพยายามถ่ายให้เห็นทั้งสองมุมนะคะเวลาไล่ต้นก็อาจจะกล้องไกลนิดนึงนะคะอันนี้ขอหมุนนิดนึง นี่แบบนี้แล้วกันนะคะจะได้เห็นชัดๆนี่ค่ะอันนี้เซตที่6นะคะเซตที่6ก็จะมีหลวงราชเสน่หาหนึ่งต้นนะคะหลวงราชเสน่หา อันนี้เป็นตะละแม่จันทาค่ะหนึ่งต้น อันนี้มรกตสยามนะคะขอบใบเขาจะพิ้วๆแล้วก็ทิ้งตัวลงนะคะ เดี๋ยวหนูจับให้ดูนี่ค่ะมุมข้างมันจะเป็นประมาณนี้นะคะขอบใบมันจะพิ้วๆแล้วก็ใบจะเป็นพุ่มดีนะคะมรกตสยาม อันนี้เป็นหนุมานจอถนนนะคะหนึ่งต้นกัดแดงค่ะ อีกต้นหนึ่งใบทับกันอยู่ อ๋อ ต้นนี้แคนเบอรี่สตาร์นะคะนี่ค่ะ เริ่มกัดมาแล้วนะคะ อันนี้อยู่ในเซตที่ 6 ค่ะ ต่อไปเซตที่ 7 นะคะ เซตที่ 7 ก็จะมีพญาพันวังหนึ่งต้นนะคะพญาพันวัง มีเท้าฮิรันพนาศูนย์นะคะ ตัวนี้ยังไม่ป้ายนะคะหนึ่งต้น แล้วก็จะมี ม่านนางพิมพ์หนึ่งต้นค่ะ เริ่มกัดมาแล้ว มีหนุมานนะคะหนุมานอมพระพาหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็จะมีบอนเก่าสีแดงนะคะหนึ่งต้นสวยเลยนี่ค่ะ ชุดนี้ชุดที่ 7 นะคะ ทุกชุดก็จะราคา 220 บาทนะคะ ได้ทั้งโอนแล้วก็ปลายทางเลยนะคะ สะดวกแบบไหนแจ้งได้เลยนะคะ จะโทรหรือว่า add ไลน์ก็ได้นะคะ ต่อไปชุดที่ 8 นะคะ ชุดที่ 8 ชุดที่ 8 ก็จะมีประกอบไปด้วยเขาสมิงนะคะหนึ่งต้นค่ะ เขาสมิงจะเป็นบอนเก่ากัดสีออกส้มแดงนะคะ สวยเลย แล้วก็จะมีซูสีไทเฮานะคะ ซูสีไทเฮาตั้งพุ่มดีนะคะ ตัวนี้ แล้วก็มีเทพอัสดงนะคะ เทพอัสดงหนึ่งต้น มีอันนี้เป็นลูกไม้ค่ะ สีออกม่วงนะคะ ติดด่างมาด้วยนะคะ สวยเลยนี่ อีกต้นหนึ่งเจอเขาคุมอยู่นี่ อันนี้ค่ะ อินทรารังสรรค์หนึ่งต้นค่ะ ค่ะอันนี้เซตที่ 8 นะคะนี่ มาต่อกันที่ลูกไม้นะคะ มีอีกชุดหนึ่งนะคะ ใครสนใจก็ถ้าลูกไม้จะให้ไปที่ชุดละ 190 บาทนะคะ ปลายทางจะอยู่ที่ 200 มีชุดเดียวนะคะ ใครรับก็แจ้งได้นะคะ มีชุดนี้ชุดเดียว อันนี้เป็นฟอร์มกอเลยนะคะ มีอยู่ประมาณเนี่ยค่ะ3ต้นนะคะ3ต้นในกระถางนะคะอันนี้1นะคะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะต้นนี้เปิดชมพูนะคะ แล้วก็ต้นนี้เป็นนี่ลูกไม้กาสีชมพูนะคะ มีเม็ดแดงแทรกด้วยนะคะ1ต้นนะคะ อันนี้อีก1ต้นค่ะ มีลูกๆอยู่โคนต้นนะคะ สวยเหมือนกันนะคะนี่ แล้วก็เดี๋ยวเอาหลบก่อนนะคะ มีอันนี้ค่ะ สีเงาๆนะคะ นี่ค่ะ สวยเลย จะดือแดงนะคะ แล้วก็ มีอันนี้นี่เป็นฟอร์มกอนะคะ แต่คนละสี นี่ค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ ถ้าใครรับเซตลูกไม้เซตนี้ หนูจะแปะไว้ท้ายคลิปของ 220 นะคะ แต่ว่าลูกไม้จะให้ไปที่เซตละ 190 บาท ปลายทางจะอยู่ที่ 200 บาทนะคะ เป็นเซตที่ พิเศษละกันค่ะ เซตพิเศษ โอเคค่ะ ก็วันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ มีเซตไม้มีชื่อก็จะมีมาทั้งหมด 8 เซตนะคะ ใครสนใจเซตไหนก็ทักมาได้นะคะ ลองเลือกชมก่อนได้ ใครชอบชุดไหนนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เข้าไปแล้วหนูฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้หน่อยนะคะ โอเคค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ